ท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเชิญท่านฟัง เรื่องหลอน ลี้ลับ จากทุกสารทิศ โดย อสูรป่ามาเล่าหลอน วันนี้เสนอตอน ว่านผีปอบ ตอนที่หนึ่ง ในเวลาบ่ายๆของวันหนึ่ง ลุงเป่ง ชายวัยหกสิบกว่าๆ ก็ขับรถกระบะคันเก่าๆของแก เข้ามาจอดยังในบ้านของแก ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แถวชนบทของจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่าง ที่กระบะท้ายรถของแกนั้น มีต้นไม้ประเภทไม้ใบสวยงาม ขนาดเคืองหลายต้น ที่อยู่ในกระถางดินเผา โดยที่ต้นไม้เหล่านี้ แกไปขอแบ่งซื้อมาจากเพื่อนของแก ที่อยู่อีกตำบลหนึ่ง ที่เขาชอบปลูกต้นไม้สวยงามเหมือนกัน ตามประสาคนสูงอายุทั่วไป ที่มีความสุขกับการปลูก และดูแลต้นไม้เป็นงานอดิเรก
ยายฟอง ยายฟองโว้ย มาช่วยข้ายกต้นไม้ลงรถหน่อยเร็ว
ลุงเป่ง ตะโกนเรียกป้าฟอง ภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของแก ที่กำลังง่วนอยู่กับการถอนหญ้าในแปลงผักหลายชนิด ที่พวกแกสองคน ช่วยกันปลูกไว้ในแปลงหลังบ้าน พวกแกทั้งคู่ มีลูกๆสามคน เป็นชายสองและหญิงหนึ่ง แต่ก็โตๆกัน จนออกเรือนมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว แกทั้งคู่ ก็เลยต้องอยู่กันสองคนตายายเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้เหงาอะไร เพราะในแต่ละวัน พวกแกก็ต้องหางานอะไรทำกันจนได้ ตามประสาคนแก่ ที่ขยันกันทั้งคู่ ทำให้ไม่เคยว่างกันเลยทีเดียว ส่วนมากก็เป็นการปลูกผัก หลากหลายชนิด เพื่อเอาไว้ขายให้แม่ค้าที่มารับซื้อถึงบ้านนั่นแหละ ถึงลูกๆทุกคน จะขอร้องให้แกสองคน พักผ่อนอยู่เฉยๆกับบ้าน และพวกเขาจะส่งเสียเงินทองให้ใช้ แต่แกทั้งสองคนก็ไม่ยอม โดยบอกว่า พวกแกยังมีเรี่ยวแรง จะให้อยู่เฉยๆ ก็กลัวจะเป็นอัมพาตไปซะก่อน ลูกๆก็เลยต้องตามใจ
เออ เออ มาแล้ว ได้ยินแล้ว
เสียงป้าฟอง ตะโกนรับมาจากทางหลังบ้าน แล้วแกก็เดินมาช่วยลุงเป่ง ยกกระถางต้นไม้ลงจากรถ เอาไปวางไว้ที่ใต้ถุนบ้านก่อน เพื่อที่ก่อนที่จะจัดวางให้ดีในวันถัดไป
ตาเป่ง ต้นไม้ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย ทำไมมันถึงได้มีสีแดงยังกับสีเลือดอย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะ
ป้าฟอง ถามลุงเป่งขึ้น พร้อมกับชี้ไปยังต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มีสีแดงทั้งลำต้น และทั้งใบสีแดงของมัน ที่แดงสดจนเหมือนกับสีเลือด ลุงเป่ง หันไปมองต้นไม้ต้นนั้น พร้อมกับเอ่ยตอบ
อ๋อ ไอ้ต้นนั้นนะเลย มันชื่อต้นพญาสิงห์แดง ไอ้ชุบเพื่อนข้า มันตั้งใจให้เอามาเลี้ยงเลยแหละ มันว่าถ้าดูแลดีๆ คนเลี้ยงอาจจะรวยเลยนะ
ลุงเป่ง เอ่ยบอกกับป้าฟอง พร้อมกับหันไปดูยังต้นไม้ต้นนั้นอย่างชื่นชม หลายวันผ่านไป เวลาก็ดำเนินไปตามปกติ จนกระทั่งล่วงเข้าสู่ คืนวันพระ แรมสิบห้าค่ำ มันเป็นคืนเดือนมืด ที่ช่วงหัวค่ำๆก็มีลมพัดโชยมาแผ่วๆเป็นระยะ จนกระทั่ง เวลาล่วงเข้าสู่ช่วงดึกสงัด เสียงไก่ในเล้า ที่อยู่หลังบ้าน ใกล้ๆกับแปลงผักของป้าฟอง ก็ส่งเสียงร้องกระตากกระตาก พร้อมกับตีปีกผึบผับ กันอยู่ครู่หนึ่งก็เงียบไป ลุงเป่ง ที่สะดุ้งตื่นมาทันได้ยิน ก็คิดว่า คงจะเป็นแค่แมวของบ้านใครสักตัว ที่มากวนไก่ในเล้าของแก เหมือนที่เคยมีมาแค่นั้น แกก็เลยไม่ได้สนใจ แล้วแกก็นอนต่อจนกระทั่งหลับไปอีกครั้ง เช้าวันนั้น หลังจากหุงหาอาหาร และกินข้าวเช้ากันจนอิ่มหนำแล้ว ป้าฟองก็เดินไปที่แปลงผัก เพื่อที่จะรดน้ำ และถอนหญ้าเหมือนเคย ส่วนลุงเป็งก็ลงมือทำที่วางกระถางต้นไม้ ที่ได้มาใหม่ อยู่ข้างๆบ้าน ผ่านไปครู่ใหญ่ๆ เสียงป้าฟองก็ร้องตะโกนเรียกลุงเป็งดังลั่น
ตาเป่งตาเป่ง มาดูอะไรนี่เร็ว
ลุงเป็ง ที่กำลังตอกตะปูอยู่ ได้ยินเสียงเรียกของป้าฟอง แกก็ละมือ แล้วก็ร้องถามออกไป
แหกปากตะโกนเรียกข้ามีอะไรหรือยายฟอง ไก่ในเล้านะสิโดนตัวอะไรมากัดตายตั้งหลายตัวแกรีบมาดูเร็ว
ป้าฟองตะโกนบอกอีก ลุงเป็งชะงัก วางค้อนลง แล้วก็รีบกึ่งวิ่งกึ่งเดิน ไปยังเล้าไก่ของแกทันที ป้าฟองยืนรอหน้าตาตื่นอยู่หน้าเล้าไก่ ลุงเป็งเดินเข้าไปในเล้าไก่ของแก ก็ได้เห็นว่า มีซากของไก่ทั้งตัวผู้และตัวเมีย จำนวนสี่ตัว ถูกฆ่านอนตายเกลื่อนอยู่ในเล้า แต่ที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ ไก่ทุกตัว ถูกควักเครื่องในหายไปจนหมด ไม่มีเหลือ มันสร้างความแปลกใจ ตกใจ และสงสัยให้กับลุงเป็งเป็นยิ่งนัก ว่าตัวอะไร ถึงได้มาทำเรื่องน่าสยองเช่นนี้กันแน่นะ จะว่าเป็นแมว มันก็ไม่เคยที่จะทำอย่างนี้มาก่อน อย่างมากมันก็แค่แวะมากวนไก่ให้ตกใจเล่น พอไก่ส่งเสียงร้องแล้วก็ตีปีกพรึบพลับ แล้วมันก็หนีไปก็แค่นั้น ลุงเป็งไม่อาจเก็บความสงสัยไว้ในใจคนเดียวได้ แกรีบเดินไปที่บ้านของผู้ใหญ่แดง ผู้นำหมู่บ้านไว้สี่สิบเศษๆที่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก พอไปถึง ก็เจอผู้ใหญ่แดงอยู่บ้านพอดี แกจึงเล่าแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง พอได้ฟัง ผู้ใหญ่แดงก็เดินมาดูที่เล้าไก่ พร้อมกับแกทันที เอ๊ะ มันตัวอะไรกันแน่นะ ที่มาทำอย่างนี้ ฆ่าไก่ถึงสี่ตัว แล้วก็ควักเอาแต่เครื่องในไป ผู้ใหญ่แดง เอ่ยขึ้นด้วยความสงสัยเช่นกัน เมื่อเห็นสภาพของซากไก่ทั้งสี่ตัวนั้น จะว่าเป็นสัตว์อะไร ก็ไม่เห็นจะมีรอยเท้าของตัวอะไรสักรอยเลยนี่นา มันก็แปลกๆอยู่นา งั้นเอางี้ ลุงก็ทำประตูเล้าไก่ ให้มันแน่นหนาขึ้นไปอีก ตอนเย็นพอไก่มันเข้าเล้าหมดแล้ว ก็ล็อกประตูซะเลยนะ ผู้ใหญ่แดง ตั้งข้อสังเกต และให้คำแนะนำในตอนท้าย ก่อนจะขอตัวกลับ ลุงเป็งกับป้าฟอง จึงต้องช่วยกันทำประตูเล้าไก่ ให้แข็งแรงขึ้นอีก เพื่อจะป้องกันเจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้ ที่อาจจะเข้ามาฆ่าไก่ของแกอีก เวลาผ่านไปอีกสองคืน โดยในหมู่บ้าน ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนล่วงเข้าสู่ในคืนที่สาม ช่วงดึกสงัด ประมาณตีสองของคืนนั้น ขณะที่ทุกคนในหมู่บ้าน กำลังหลับไหลกันอยู่นั่นเอง เสียงร้องด้วยความตกใจ และเสียงวิ่งวนไปมา ของวัวที่อยู่ในคอกของลุงดอน ที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของแก ที่อยู่ติดชายป่าทางท้ายหมู่บ้าน และค่อนข้างจะห่างจากบ้านหลังอื่นๆก็ดังขึ้น ผสมกับเสียงของหมาที่หอนขึ้นมาอย่างโหยหวน เสียงร้องดังๆอย่างตื่นตระหนกจากวัวของแก และเสียงหมาที่หอนอยู่เป็นระยะ ปลุกให้ลุงดอน ชายชราเจ้าของบ้าน วัยใกล้เจ็ดสิบปี แต่ยังแข็งแรงกว่าอายุ ที่อาศัยอยู่กับป้าสม เมียของแกเพียงสองคน ต้องตื่นขึ้นมา
วัวมันเป็นอะไรร้องจังเลยนะตาดอน แกลองลงไปดูมันสิ
ป้าสม ที่ตื่นขึ้นมาพร้อมๆกัน เอ่ยบอกกับผู้เป็นสามี
เออ รู้แล้วนะ ข้าก็จะลังลุกไปดูมันอยู่เนี่ย สั่งอยู่ได้
ลุงดอนหันมาบอกกับป้าสม ด้วยน้ำเสียงที่ไม่สบอารมณ์นัก เพราะแก กำลังนอนหลับเพลินๆอยู่ทีเดียว จากนั้นชายสูงอายุ ที่นุ่งเพียงผ้าสรงผืนเดียว แกก็คว้าไฟฉาย ที่ใช้ถ่านขนาดห้าท่อน ออกมาจากมุ้ง แล้วก็หยิบมีดดาบด้ามยาวๆ ที่อยู่ในฝักที่แขวนไว้ข้างฝา ติดมือไปด้วย แล้วก็เดินไปเปิดประตูลงไปจากบ้าน ฉายไฟเดินมุ่งหน้าไปยังคอกวัวของแก ยังมีเสียงวัวร้อง และเสียงของหมาที่เห่ากันโชก สลับกับเสียงหอนอย่างโหยหวนดังอยู่ ท่านผู้ฟังที่รัก ว่านผีปอบ ตอนที่หนึ่ง ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ตอนใหม่ของเราต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก อสูรป่า มาเล่าหลอน สวัสดี และ ขอบคุณครับ